สวัสดีค่ะ รอบบ่ายค่ะ รอบบ่าย ไข่ตุ๋น <laughs> ไข่ตุ๋นนะคะ วันนี้เอาไข่ตุ๋นกินคีโตเนาะต้องอดทนไม่กินแป้ง ตุ๋นไข่4 ฟอง ถามว่าอร่อยไหมมันไม่อร่อยหรอกค่ะ แต่มันฝืน เพราะมันไม่มีปรุงรสชูรสรสดีอะไรใส่ไม่ได้เลยนะคะ ใส่ได้แค่เกลือ หรือไม่ก็น้ำปลาดราก้อนนะคะ ทานพริกได้แต่ไม่เยอะ พริกไทยนิดหน่อย แค่นั้น ถามว่าอร่อยไหมไม่ ตอบเลยว่าไม่ จืดชืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องกินต้องทานเนาะ นี่ก็เป็นอันจบนะคะ ก็ตอนนี้ก็ บ่าย 3:30นะคะ แล้วทานเสร็จแล้วก็ จะออกไปห้างหน่อยนึง แป๊บหนึ่งไปเอาเงินไปให้ลูกค้า คือน้องเขาขายเสื้อ เราต้องไปเอาเงินแล้วก็ไปส่งเงินให้ค่าเสื้อน้องเขา จำเป็น แต่ก็ไม่นาน ไปเอาเสร็จแล้วก็ โอนเงินให้น้องเขาค่าผ้า แล้วก็รีบกลับเข้าบ้านค่ะ ไข่ตุ๋น ร้อนๆ เพราะเย็นแล้วมันทานไม่อร่อย เข้ามาห้องแอร์ ข้างนอกแอร์ไม่เย็น เข้ามาห้องนี้เย็น เอาแบบหนาวสั่นไปเลย16ช่ำช่ำ16ช่ำช่ำเบอร์39 40 องศา เอายางวางไว้ข้างบ้านอะ ละลาย ค่ะ ก็กินไปไม่ให้หิวค่ะ ลองดูมันอึดอัด เสื้อผ้าใส่ไม่ได้กางเกงก็ใส่ไม่ได้ ใส่ได้ชุดแบบนี้ ชุดยาวคลุม ไอร้อนขโมงโฉงเฉงฮะร้อนกินยากร้อนฮะ ปากพอง ร้อนจริงๆนะคะ ควัน ขึ้น ไม่อร่อย ก็พอกินได้ไข่ ใกล้หมดแล้ว ทานพวกนี้มันจะทานได้น้อย เพราะอันหนึ่งมันไม่มีของปรุงรสเป็นแบบพวกชูรสรสดีอะไรไม่ใส่ มันก็เลยไม่ทำให้ต่อมอยากแล้วขึ้น แต่มันก็ไม่หิวเนาะช่วงปฏิบัติวันแรก ก็มีหิวมั่ง แต่ก็อดทน ไม่อร่อย พูดอยู่นี่แหละไม่อร่อย ไม่อร่อย หมึก ไม่อร่อย กินให้หมด หมดละ ไม่อร่อย เรียบร้อย ขอบคุณพระเจ้าที่ให้อาหารมามื้อ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ เบาเนื้อเบาตัวค่ะ เพราะมันไม่มีแป้งน้ำตาลเนาะ มันก็เป็นโปรตีน มันเนาะเราเคยชินกับการกินตัวนี้ลดน้ำหนัก ลองดู ลองดูค่ะ 1 อาทิตย์ 7 วัน พิมพ์เขียนไว้ละ เดี๋ยววันนี้ไปห้างก็จะซื้อ พวกกุ้งพวกอะไรที่เขาแกะแล้วมันนึ่งจิ้มน้ำพริก หรือไม่ก็ปลาหมึกเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามจ้า บ๊ายบาย